สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เต็มแขนเต็มมือไปหมด ลูกสาวเศรษฐีแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งที่อลังการงานสร้างมากจริงๆสำหรับสาวคนนี้ หลังจากภาพถ่ายของเธอถูกเผยแพร่ลงไปในโซเชียลมีเดีย ลูกสาวเศรษฐีแต่งงาน พ่อแม่เปย์หนัก ทอง 10 กิโล พร้อมเงินสด 4,500,000 ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างรวดเร็ว หลายคนพากันเข้าไปคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็น บ้างก็แสดงความยินดี บอกว่าไม่ต้องสนคนจะพูดอะไร การแต่งงานที่มีความสุขและพอใจในชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บ้างก็กล่าวขำๆว่า แต่งสีทองตั้งแต่หัวจรดเท้าราวกับตู้ทองเคลื่อนที่เลย ในขณะที่บางส่วนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้หญิง พ่อแม่ก็จัดเต็ม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ